ก็สวัสดีนะครับ ผมก็จะมาเล่น ROV นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่น zanis นะครับ ตัวที่ผมถนัดเป็นอันดับ2ของเกม รอไป ขณะนี้เราก็เข้ามาในเกมนะครับ ผมจะอัพ skill 2นำนะครับ ตอนนี้มาตินก้าก็ first blood แล้วนะครับ เร็วเกิน <laughs> ทีนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ulti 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 ใส่โอ้โห ยังไม่แรงยังไม่แรง เอาอารันอารันอารันอาเลนอาเลนอาเลนเอาเฮ้ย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 อย่านะเพื่อนอย่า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 ตาย ตอนนี้จีก็ฆ่าไป6ตัวแล้วโคตรโหดเลยครับตอนนี้ เล่นบนเล่นบน จีขอบคุณมากครับ มา โอเค มาเทลขอบคุณที่ตีให้เดี๋ยวเก็บมังกรแล้ว ขอบคุณครับ ชุดเดียว อารันอารันอย่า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 โอเค ได้เขาว่าปางเหรอฮะโอเคมาดูจ้า ฮะ ทุ่มไป หนีแป๊บ วิล่าฮะวิล่าวิล่าโดนลาด รอเรียวรอเรียว เคลียร์คีแป๊บ ตอนนี้ผมก็เจออารันนะฮะอารันทุ่มไปหนึ่งทีฮะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ขอโทษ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  ไม่มีคิวเล่นยา โอเคเกิดแล้ว ฟาร์มต่อดีกว่า โอเคเก็บโอ ขอบัฟอะไรมากินหญ้า <laughs> ตีป้อมตีป้อมโอเค โอเคได้เดอะปีชแล้วดูดเลือดแรงแน่ๆ หนีก่อนหนีก่อน แวน อย่าพึ่งนะอย่า อย่า อย่าอย่า เอ้ยเกือบแล้ว ฟาร์มป่ามันดูดเลือดดูดเลือดแรง อย่าแล้วก็เข้าไปในดงเฉยเลยอ้าวอ้าวเฮ้ยเฉยเฉย เฉยอ้าวคิวเล่นยา แค่นี้ต้องชำระคิวเลน นี่ก็ฟาร์ม buff แดงต่อ โอเคเดี๋ยวเข้าไปในวงนั้นกันฟาร์มแป๊บ เดี๋ยวฆ่าคิวเลนดีกว่า แอบย่าแป๊บ อ้าวคิวเลนหาย แค่คลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปตีอารันดีกว่าอารันเลือดน้อยแล้ว อาเลนพูดผิดครับ วอเรียลยังไม่แค้นติดก็ได้นะจ๊ะ คิวเลน อย่า เอาคิวเลนข้ามมากินก้าผมเหรอ แค่นี้ต้องชำระแค่นี้ก็ชำระ เอาเฮ้ย ไม่โดนคิวเลนโดนบัฟแดง นี่ตาย เกิดมาแล้วแค่นี้ต้องชำระแค่นี้ต้องชำระ ตัวไหนเลือดน้อยแล้วเนี่ย เลือดน้อยเลือดน้อยโอมาโอถอยถอยถอยโอเคได้ ฟาร์มแป๊บ double kill เลยเหรอ โอ้ยแฟนหายไปจะฆ่าซะหน่อย โอเค ไปปกป้องเลนล่างกันเพื่อนบอกมาแล้ว <laughs> วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เคลียร์ creep แบบ เสี้ยววินาที skill หนึ่งไม่ได้ zanis แต่ต้องใช้ skill สองร่วมด้วยถึงจะตีเร็ว <laughs> มา ตอนนี้ผมก็จะ ไปตี ตีนู้นกัน โอเครอเรียวเหยื่อของเรา รอเรียวรอเรียวรอเรียวฮะ เอาอารันอารันอย่าล็อกขา อ้าย โอ้เกือบ โอ้ยแวนแวนแวน ไม่ต้องจับป้อมก็ได้อะครับผมมีดูดเลือด เนี่ยเต็มแล้วอะ เคลียร์ creep แป๊บ วีร่าวีร่าเออเฮ้ยเฉยเลย เฮ้ย เอา double kill เฉย <laughs> เอาเฮ้ยติดกำแพงติดกำแพงโอเค เอ buff ฟ้า เอากลัวเหรอ ก็เหรอเดี๋ยวจัดการคิวเลนกัน เออ เออรอเรียวรอเรียว มากินก้าเออเอ้ยไม่ใช่มากินก้าเทล <laughs> เดี๋ยวไปตีมังกรกัน เออ ตีแป๊บเดียวก็ได้นะ โอเคไปช่วยเพื่อนกัน เอาเฮ้ยลืมเก็บบาร์ Dark Blessing โอเค เคลียร์ creep เคลียร์ creep อีกที แล้วก็ เวทป่า ตีป้อม โอเคเก็จะชนะแล้วจะชนะแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอะไรอะไรอะไรเออ อย่างนั้นแหละ รอ ulti มารอ ulti มา อืม อืมบางเหรอฮะ ก็เสร็จหัวดิครับ ตีป้อมตีป้อมโอ้ชนะแล้ว ก็เป็นไงสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พยายามเล่นดีที่สุดแล้วนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ MVP โอ้จี โอ้แต่เขาก็แบกทีมได้นะครับ เขาเล่นดีอยู่นะฮะ โอเค งั้นขอตัดจบไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ